บทที่ สี่สองหนึ่งศูนย์ ฮัตโตริคาซูโอะเพิ่งบอกว่ามันจะไม่ผิดที่จะฟังคำสั่งของเย่เฉินแต่อย่างไม่คาดคิดเย่เฉินหันหน้าเข้าหาเขาและปล่อยให้กองทัพที่แตกหักของว่านทำให้ครอบครัวของเขาเป็นงานที่ไม่ดี การแสดงออกของฮัตโตริฮันโซก็น่าอายเช่นกันในเวลานี้หากเขาประกาศต่อสาธารณชนว่าเขาร่วมมือกับเจ้านายของตระกูลเฟยและรับผิดชอบต่อการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่ไม่ได้เกิดขึ้นจะไม่เทียบเท่ากับการตัดตัวเองออกจากคนญี่ปุ่นหรือไม่ คนญี่ปุ่นที่ไม่รู้ความจริงจะดูนินจาอิกะอย่างแน่นอนและชื่อเสียงของนินจาอิกะจะไม่สามารถพลิกกลับได้ในชีวิตนี้ ฮัตโตริอดไม่ได้ที่จะอ้อนวอนว่าหลอดแห่งวัดหมื่นแห่ง ถ้าเราให้คำแถลงนี้การสะสมของบัพบุรุษของเราเป็นเวลาหลายร้อยปีถูกทลายในครั้งเดียวลดลงคุณสามารถวิงวอนกับอาจารย์เยและขอให้เขาออกจากทางกลับสำหรับเรานินจาเอจีเอ วันขาวจูกล่าวอย่างเย็นชาว่า เฮรัตโตลิกาชูคุณมาที่สหรัฐอเมริกาจากญี่ปุ่นด้วยความพยายามที่จะลักพาตัวนางสาวกูซึ่งตัวเองเป็นความผิดทุนและตอนนี้นายเยไว้ชีวิตสุนัขและให้โอกาสคนของคุณไปทะเลเพื่อพัฒนาคุณยังต้องการที่จะอยู่ข้างหลังหรือไม่ ทางกลับเป็นทางไหนนินจาไทจีเอวางแผนที่จะกลับไปญี่ปุ่นในอนาคตหรือไม่ หากคุณยังคงวางแผนที่จะกลับไปญี่ปุ่นแล้วทำไมนายเยให้โอกาสคุณในการให้โอกาสนินจาอิกะนี้คุณต้องรู้ว่าถ้าคุณเยไม่ได้นำคนของคุณมาที่สหรัฐอเมริกาในเวลาที่คุณจะได้ทั้งหมดตายเมื่อคืนนี้ ฮัตโตริคาซูโอถูกทำให้โง่เขลาและฮัตโตริฮันโซสาลักหลอดแห่งวัดหมื่นแห่ง นินจาไทจีเอเป็นความภาคภูมิใจของคนญี่ปุ่นมาหลายปีและถ้าเราทำให้เรามีชื่อเสียงในญี่ปุ่นจริงๆเราเสียใจสำหรับบรรพบุรุษของนินจาไทจีเอ ว่านเซาจุนกล่าวด้วยนะเสียงเย็นชาว่าฮัตโตริฮันโซคุณเย่สามารถยกเว้นให้โอกาสนินจาอิกะได้คุณต้องเอาซานาคำร้องจากวันนี้เป็นต้นไปคุณนินจาอิกะต้องเชื่อฟังคำสั่งของคุณเย่อย่างสุดซึ้งญี่ปุ่นคุณไม่ได้วางแผนที่จะกลับไปในชีวิตนี้ถ้าคุณอยากกลับไปแล้ว ผมสามารถส่งคนไปส่งคนกลับไปตอนนี้ได้แต่สิ่งที่ครอบครัวเฟยจะทำกับคุณต่อไปนั่นคือปัญหาของคุณเอง หลังจากพูดแบบนั้นเขาชี้ไปที่เฮรัตโตลิกาชูและพูดอย่างเย็นชาว่าแต่ เฮรัตโตลิกาชู พ่อของคุณสามารถออกไปได้แต่คุณและผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งเจ็ดของคุณไม่สามารถไปได้เนื่องจากคุณไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขของคุณเยได้จากนั้นเตรียมพร้อมที่จะยอมรับการลงโทษ ฮัตโตริคาซูโอตื่นตระหนกและพูดโดยไม่ลังเลว่าข้าอายากให้อาจารย์ยาสุยะเป็นคนแรกที่ติดตาม หลังจากพูดเช่นนั้นเขาก็รีบมองไปที่พ่อของเขาอีกครั้งและเบลอออกมาว่าพ่อ รีบอบอพูดอะไรหน่อย หากคุณไม่เห็นด้วยแม้ว่านินจาอิกะจะกลับไปที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่โดยตระกูลอิโตะและอนาคตจะยังคงตกอยู่ในอันตราย แต่ถ้าเราอยู่ในสหรัฐอเมริกาและรอให้คุณเย่แก้ปัญหาครอบครัวเฟยอนาคตของเราจะสดใส ฮัตโตริฮันโซคร่าครวญครู่หนึ่งขูดฟันและพูดว่าดีนินจาอิกะขอให้ทุกอย่างจัดโดยอาจารย์เย สิบนาทีต่อมาวิดีโอที่บันทึกโดยฮัตโตลิกาชูเองก็กลายเป็นไวรัล ในวิดีโอพ่อและลูกชายนั่งอยู่ในห้องว่างและเพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับการยอมรับห้องถูกปกคลุมด้วยกระดาษพื้นหลังสีขาวจากสตูดิโออย่างสมบูรณ์และพ่อและลูกชายนั่งอยู่ที่นี่หันหน้าไปทางกล้องบอกความจริงที่น่าตกใจ ปรากฏว่าการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในเมืองอิกะเมื่อคืนนี้ได้รับการวางแผนร่วมกันโดยพวกเขาและกองกำลังต่างประเทศและระเบิดในการโจมตีทั้งหมดได้รับจากนินจา จี เอ และพวกเขายังเสร็จประสาทปืนใน จี เอ ของพวกเขาให้กับผู้ก่อการร้ายเหล่านี้ อย่างไรก็ตามโดยไม่คาดคิดเรื่องนี้ได้เรียนรู้ล่วงหน้าโดยกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิจากนั้นกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิก็ล้อมและปราบปรามสมาชิกของกองกำลังต่างประเทศ หลังจากอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นพ่อและลูกชายก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่านินจา จี เอ จะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับเหตุผลที่นินจา จี เอ ทำเช่นนี้เฮดัตโตลิกาชูอธิบายว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่พอใจกับการรักษาที่ไม่เป็นธรรมที่ได้รับความเดือดร้อนจากนินจา จี เอ ในช่วงที่ผ่านมาและตัดสินใจที่จะสร้างเสียงเพื่อประท้วง บทที่ สี่สองหนึ่งหนึ่ง นอกจากนี้ฮัตโตริหันชูไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของกองกำลังต่างประเทศเหล่านั้นในวิดีโอซึ่งเป็นเพราะเย่เฉินได้สั่งสอนเขา แม้ว่าเขาวางแผนที่จะทำให้เฟยฮาหยางเป็นหนูข้างถนน แต่เขาก็ไม่ได้เตรียมที่จะทำให้ทั้งครอบครัวเฟยอับอาย ท้ายที่สุดในการวางแผนของเขาครอบครัวเฟยยังคงต้องส่งมอบให้กับเฟยเจี้ยนจงเพื่อดำเนินการต่อไปหากทั้งตระกูลเฟยถูกโยนครึ่งหนึ่งจนตายแม้ว่าเฟยเหลาซีจะเข้ารับตาแหน่งอีกครั้งในอนาคตครอบครัวเฟยทั้งหมดจะกลายเป็นเรื่องยุ่งเหยิง ในอนาคตนายเฟยมักจะต้องใช้เงิน สองแสนล้านเหรียญสหรัฐเพื่อซื้อหุ้ยชุนดันและสำหรับลูกค้ารายใหญ่ที่มีศักยภาพประเภทนี้เขายังคงต้องพยายามรักษาพลังให้มากขึ้น ตราบใดที่เฟยฮาหยางและพ่อและปู่ของเขาถูกยกเลิกในครั้งนี้และวิธีที่พวกเขาบังคับให้เฟยเจี้ยนจงออกจากตระกูลเฟยเฟยเฟยเจี้ยนจงสามารถควบคุมตระกูลเฟยได้ ในไม่ช้าวิดีโอก็ทำให้เกิดการตอบสนองอย่างมากบนอินเทอร์เน็ต คนทั้งโลกรู้ว่าเมื่อวานนี้มีการก่อการร้ายที่น่ากลัวในเมืองเล็กๆในญี่ปุ่นและทุกคนให้ความสนใจกับเรื่องราวภายในและการติดตามเรื่องนี้และฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนออกมาเร็วๆนี้เพื่อยอมรับมันและมันก็เป็นนินจาอิกะที่รู้จักกันดีในญี่ปุ่น ชาวเน็ตส่วนใหญ่ในต่างประเทศกำลังมองไปที่ความฮา แต่คนญี่ปุ่นไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้และในทันทีผู้คนนับไม่ถ้วนก็ดูนินจาอิกะบนอินเทอร์เน็ตอย่างโกรธแค้นเรียกพวกเขาว่าความอัปยศของญี่ปุ่น มีแม้กระทั่งข้อเสนอที่จะตามล่านินจาอิกะทั่วประเทศญี่ปุ่นและจับกุมพวกเขาทั้งหมดและส่งพวกเขาทั้งหมดเข้าคุกและแม้แต่ปีกขวาบางคนก็เรียกร้องให้กลุ่มยามากุจิที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นตามล่าและฆ่านินจาอิกะเพื่อกำจัดคนทรยศสำหรับญี่ปุ่น ฮัตโตริฮันโซและฮัตโตริพ่อและลูกชายเห็นคำสบประมาทอย่างท่วมท้นบนอินเทอร์เน็ตและเกือบจะหมดสติไปด้วยความเจ็บปวด กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของญี่ปุ่นก็ตกตะลึงเช่นกันอย่าลืมอ่านหนังสือสัก แต่เดิมมันเป็นการได้รับเคล็ดลับในการจับกลุ่มคนวางแผนที่จะใช้โอกาสที่จะให้พวกเขาอาชญากรรมที่ใหญ่กว่าเพื่อที่จะกู้คืนใบหน้าที่พวกเขาได้สูญเสียไปก่อนหน้านี้แต่ใครจะจินตนาการว่าการโกหกถูกรวบรวมและสร้างขึ้นและพวกเขาเป็นจริง ตอนนี้ที่นิยมมากที่สุดคือครอบครัวเฟย เมื่อเห็นข่าวเฟยซานไห่ก็กระตือรือร้นที่จะฉีกบ้านของเขาและดูอย่างโกรธแค้นว่านินจาอิกะโคตรป่วยพวกเขาเป็นเหมือนสุนัขบ้าทำไมคนดีถึงกระโดดออกมาและโพสต์วิดีโอบอกว่าพวกเขาเป็นผู้ก่อการร้าย มันแค่เพื่อจะจับเราเหรอ นี่ไม่เทียบเท่ากับการฆ่าศัตรูร้อยคนและสูญเสียเงินเป็นพันให้กับตัวเองหรือไม่ เฟยซือบินยังสับสนดูวิดีทัศน์โอหลายครั้งขูดฟันของเขาและพูดว่าฉันคิดไม่ออกนี่ไม่เทียบเท่ากับการกินตัวเองและถมน้ำลายใส่คนอื่นหรือไม่ฉันไม่เข้าใจวงจรสมองของพวกเขาจริงๆพวกเขาทำเช่นนี้พวกเขาจะไม่เสร็จสิ้นตัวเอง เฟยชานไหถอนหายใจและพูดด้วยความแค้นบนใบหน้าของเขาว่าพวกเขายังคงฆ่าศัตรูเพียงร้อยคนหากพวกเขาเปิดเผยเราหรือกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิญี่ปุ่นพบเรามันจะลาบักจริงๆและฮาหยางยังยังอยู่ในมือพวกเขาเราเฉยไม่ยอเกินไปจริงๆเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฟยชานไห่ก็กระแทกกำปั้นของเขาบนโต๊ะและพูดอย่างโกรธแค้นว่ามันดีมากที่ได้เห็นกษัตริย์แห่งเยียนและปีศาจตัวน้อยก็ยากที่จะพัวพันฉันไม่ได้คาดหวังว่าครอบครัวนินจาจะบังคับให้ครอบครัวเฟยของฉันมาถึงจุดนี้ เฟยซือบินกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าว่าพ่อคะเวลาที่โจรลักพาตัวให้กำลังจะหมดลง